I wanna spend some rack, bitch. You know what I'm saying? It's round on the track, bitch, you know what I'm saying? I wanna spend some rack, fifty racks on my clothes, mixing oxycodone with methadone Nicole ย้อนไป nineteen ninety-three ย้อนไปไกลที่โตเกียวให้เธอลอง off the lean ให้เธอลอง let it go ให้เธอลอง let it go But I don't fuck with it และกูไม่ fuck with Mister Paul กู fuck with codeine จะล้มเธอจะรอก็ไม่แค่ก็แค่ได้ smoke Free smoke in Tokyo Free smoke in Tokyo Free smoke in Tokyo Fuck that shit bitch Free my nigga little bitch ไอ้กูใช้ชีวิต don't care I'm on Medicare Right on that bitch she gon' swerve แต่พวกกูสุขความ like a cat พวกกูยังเติมพวกกูยังเติม yeah Fuck on that bitch she gon' เติม yeah.
What's the threat? We all sell out every day. Might as well be on the winning team. It's business.
Five eighteen minute bitch.
That, that's all it is. You still don't get it, do you?
Yeah. และกูผูกวิญญาณอยู่ที่ East Side Real G still be fine. Two rings in no life ปล่อยชีวิตให้แม่งเดินดูไปกับ old time ช่างหัวแม่งเดี๋ยวก็คิดได้แค่คำพูดมันไม่มีสิทธิ์ทำให้ชีวิตพ่ายมา life rules กูคนดีไฟและกูรู้ว่ากูไม่ดีแล้วพวกมึงดีตายไอ้ควาย
นี่เราพาลูกชายเรามาส่งถึงบ้านใหญ่ พากลับมาบ้านใหญ่มาเซ็ตคลัตช์ก่อน เออ นี่เลยก็ทั่วไปเบื้องต้น
ติดปี๊บ
เออ
จบ
เอ๊ะ หรือว่า ศูนย์เจ็ดกับปี๊บจะเข้ากัน อันนี้พี่เขาน่าจะมาเคลมเรียบร้อยแล้ว เออ อันนี้น่าจะมาเคลมชุดคลัตช์เออ น่าจะใช่ ก็สวัสดีครับ ทักทาย แล้วมีโอกาสเจอกัน เดี๋ยวมารับ นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ผู้ชายไม่อยากเข้า เพราะว่าเข้าแล้วเสียตังค์นะครับ เข้าแล้วเสียตังค์นะครับ